ทุกคนและนี่คือ รีวิวหลังดูที่
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวร้อง
เราสองคนไม่สามารถ move on ได้
คือแบบ
คือน้องๆทุกคนพยายามจะเดินเข้ามาคุยพี่ๆทุกคนพยายามจะเข้ามาคุยแต่แบบ ไม่ออกไปไม่ได้อะ
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย Long Live Love ของจริง
ยังจะ ร้องไห้อยู่เลยอะ
เออเศร้า
ของจริงมากคือแบบ ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ที่ผ่านมาเหมือนที่แบบ ที่เรามีอ่ะเรารู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยโอ๊ยตายค่ะ
เดี๋ยว
<laughs> มันจะทำงานกับทุกคนเว้ยไม่ว่าคุณจะเป็นมุมของ คนเป็นแฟนกันคนเป็นสามีภรรยากันหรือว่าคนที่เป็นลูกสำหรับเราอ่ะ เราโดนเส้นของ ปมที่ลูก เล่ามาในตอนแรกแล้วคุณจะโดนกับมันเรื่อยๆเว้ยไม่ว่าคุณจะแบบ
อย่าอย่า
จะเป็นพ่อแม่
อย่า
จะเป็น
อย่า
แฟนหรือว่า จะเป็นลูก อะไรก็แล้วแต่เว้ยคุณต้องลองมาดู Long Live Love มันเป็นคำตอบเดียวที่คุณจะรู้ว่าคุณจะเอายังไงต่อกับชีวิต หรือว่าคุณจะ move on จากความเสียใจที่ผ่านมาของคุณยังไง หนังเรื่องนี้เป็นหนังไทยที่แบบดีแห่งปีจริงๆ ตอนนี้เราออกโรงมาแบบ10 นาทีแล้วเรายัง move on จากมันไม่ได้เลยเว้ย ผู้กำกับเขาเก่งมากไม่ว่าจะแบบเรื่องงานภาพ เรื่องงานเนื้อเรื่อง
เออโห
เราไม่เคยร้องไห้กับหนังไทยอย่างนี้มานานมากเราอยากให้ทุกคนลองมาดูนะคะกับ Long Live Love พี่ชมพู่กับพี่ซันนี่ดีโคตรๆค่ะไปสนับสนุนหนังไทยกันค่ะปีนี้หนังดีเยอะมากๆจริงๆ